สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงกับรายการโชกุน The Ranking หรือคลิปจัดอันดับนั่นเองก็ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับในครั้งนี้ และโชกุน The Ranking ในคลิปนี้ภูมิใจเสนอ ห้า อันดับอุลตร้าแมนที่อยากให้ถูกนับเป็นตัวหลักมากมากมากที่สุดขออธิบายง่ายๆก่อนนะครับในจักรวาลอุลตร้าแมนก็ได้มีอุลตร้าแมนตัวใหม่ถือกำเนิดขึ้นมามากหน้าหลายตาแต่มีเพียงอุลตร้าแมนห้าสิบสองตัวเท่านั้นนับตั้งแต่อุลตร้าแมนตัวแรกอย่างอุลตร้าแมนทริกเกอร์ที่ถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักๆเพราะมีบทบาทมากที่สุดในจักรวาลอุลตร้าแมนแต่มีอุลตร้าแมนอีกหลายตัวที่โคตรมีบทบาทเป็นอย่างมากในจักรวาลอุลตร้าแมนแต่ทางซูเบริยาดันเสือกไม่นับซะนั้นน่าเสียดายมากเลยเลยเป็นหัวข้อในการจัดอันดับในคลิปนี้นั่นเองกับห้าอันดับอุลตร้าแมนที่อยากให้ถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักอย่างเป็นอย่างมากซึ่งในห้าอันดับนี้จะมีอุลตร้าแมนตัวไหนกันบ้างจะมีตัวที่คุณชอบไหมนะก็เชิญไปรับชมกันได้ว้าวไปดูเลย อันดับที่ห้าอุลตร้าแมนเบเรียลกับอุลตร้าแมนโทเรเกียจากไทม์ไลน์คู่ขนาน ถึงแม้เบเรียลกับโทเรเกียในไทม์ไลน์หลักจะตายห่าไปแล้วแต่ในจักรวาลไทม์ไลน์คู่ขนานก็ได้ถูกอสูรทาทารัสข้ามเวลามาและชักชวนทั้งสองคนจากแต่ละไทม์ไลน์มาร่วมทำวีรกรรมเรียวเวนในจักรวาลไทม์ไลน์หลักในฐานะสมาชิกของกองทัพ The Kingdom และได้ buff พลังแอสโซเทียมมาจากไอ้เจ้าทาทารัสจะทำให้ทั้งสองตัวนี้แข็งแกร่งไปอย่างมากอาจจะแข็งแกร่งกว่าเบเลียกับโทเรเกียในไทม์ไลน์หลักซี่จนถึงขนาดทำให้เหล่าพี่น้องอุลตร้าในไทม์ไลน์หลักได้ลงไปนอนกระแตตุ๋ยตุ้ยนุ้ยกันมาแล้วจากการต่อสู้กับไอ้สองตัวนี้ถ้าเกิดว่าไอ้สองตัวนี้จากไทม์ไลน์จักรวาลคู่ขนานกับตัวกับใจมาอยู่ฝ่ายพวกพระเอกแล้วแล้วก็ก็จะเป็นกำลังหลักสำคัญได้เป็นอย่างดีเลยและเหมาะมากที่จะขึ้นไปเป็นตัวหลักในสารบบอุลตร้าแมนต่อไปนี้แต่ที่มาอยู่ในอันดับที่ห้าอันดับที่โหล่สุดก็เพราะว่ามันเป็นอุลตร้าแมนตัวแรกไงที่ถึงแม้จะไม่ได้เข้าด้านมืดแต่ก็ยังเป็นตัวร้ายได้อะไรอย่างงี้และอีกใจหนึ่งก็ยังอยากให้ไอ้สองตัวนี้ยังเป็นตัวร้ายตัวห่าอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเลยมาอยู่ในอันดับที่ห้านี้ อันดับที่สี่อุลตร้าแมนบอย อุลตร้าแมนบอยเป็นอุลตร้าแมนที่ปรากฏตัวเฉพาะในรายการอุลตร้าโคลอสเซียมรายการที่เล่าเรื่องวีรกรรม ปกป้องโลกพิทักษ์โลกของเหล่าอุลตร้าแมนโดยเขาจะเป็นพิธีกรในรายการนี้แต่ถ้าเป็นในจักรวาลหลักอุลตร้าแมนบอยเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนอุลตร้าโคลอเซียนในดินแดนแห่งแสงเนบูล่าเอเจ็ดสิบแปดที่ก็ไม่รู้ว่าไอเด็กกระโปรงนี้เรียนจบแล้วหรือยังแต่ถามว่ามาอายุเท่าไหร่แล้วนะเหรอก็ยังไม่รู้แน่ชัดเหมือนกันแต่ที่รู้แน่ๆก็น่าจะอายุมากกว่าอุลตร้าแมนจี๊ดนะถึงแม้มันจะยังบินไม่ได้เหมือนอุลตร้าแมนตัวอื่นก็เถอะมีไอดอลต้นแบบก็คือโซฟี่หัวหน้าของหน่วยพิทักษ์อวกาศและเป็นพี่ใหญ่ของพี่น้องอุลตร้าเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาอยากเป็นหนึ่งในนักรบอุลตร้าแห่งหน่วยพิทักษ์อวกาศและมีอุลตร้าวูแมนที่เขาแอบชอบก็คือองค์หญิงยูเลียนองค์หญิงแห่งดินแดนแสงเล่งของสูงแล้วเกินนะมึงที่จริงมันควรที่จะถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักได้นะเพราะขนาดไออุลตร้าแมนไนท์ที่ปรากฏตัวแค่ในโฆษณาอุลตร้าแมนยังถูกนับเป็นตัวหลักได้เลยแล้วทำไมไอเด็กกระโปรงคนนี้จะไม่ถูกนับไม่ได้ล่ะแถมตัวนี้ก็เคยมีบทบาทในอุลตร้ากาแล็กซี่เดอะมูฟวี่กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่แค่ช่วงสั้นๆอีกด้วยแต่ขอมาอยู่ในอันดับที่สี่ดีกว่าเพราะอุลตร้าแมนตัวนี้ยังเด็กอยู่เลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โตแล้วก็ยังแถมยิงเรืองแสงก็ไม่ได้เรื่องบินก็ไม่ได้แถมตอนฝึกต่อสู้ก็ไม่เคยชนะใครได้เลยเลยเข้าใจสุบรยะได้เลยว่าทำไมถึงไม่นับไอตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวหลักแต่ถ้ากลับมามีบทบาทในผลงานหลักแล้วก็อยากให้ไอ้เจ้าอุลตร้าแมนบอยโตเป็นผู้ใหญ่สักทีและต่อสู้เก่งด้วยจึงให้มาอยู่ในอันดับที่สี่นี้อันดับที่สามเอเล็กโลโตและน้องของยายอาเมียเฮ่ ในบรรดาอุลตร้าแมนจากดาวอุลตร้ายูโฟตี้นั้นมีเพียงแค่สองตัวเท่านั้นที่ถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักนั่นก็คืออุลตร้าแมนโจเนสวีรบุรุษแห่งดาวยูโฟตี้จาก Animated Series The Ultraman และอุลตร้าแมนไททัสนักปราชญ์จอมพลังแห่งยูโฟตี้จากทีวีซีรีส์อุลตร้าแมนไทกะแต่ก็มีอุลตร้าแมนอีกสามตัวที่มีบทบาทในแอนิเมชันซีรีส์ The Ultraman ที่โจเนสเป็นพระเอกนั่นก็คือเอเล็กโลโตและอาเมียน้องสาวของโจเนียสซึ่งอาเมียเป็นนักรบอุลตร้าเพียงคนเดียวก็ไม่ใช่คนเดียวหรอกก็มีหลายคนที่ไม่สามารถขยายร่างเป็นร่างยักษ์ได้เหมือนกับพี่ชายของเธอและเพื่อนเพื่อนคนอื่นถึงแม้เธอจะขยายร่างไม่ได้แต่เธอก็ช่วยคอย support ให้กับพวกโจเนียสได้เป็นอย่างดีเลยในการต่อสู้อย่างนี้เขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วทั้งเอเล็กทั้งโลโตและก็ทั้งอาเมียต่างก็มีบทบาทไปอย่างมากในแอนิเมชันซีรีส์ดิอุลตร้าแมนขนาดนั้นเพราะปัจจัยหลายอย่างเลยไม่ถูกนับแต่ถึงแม้จะไม่ถูกนับเป็นตัวหลักแต่ก็ยังหวังว่าพวกเขาจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งในผลงานหลักนะโดยเฉพาะฉบับ live action และยังหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้ถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักได้สักวันหนึ่งนะแถมอาเมียในร่างมนุษย์นี่แจ่มมากเลยเอาล่ะไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่าก่อนที่พี่โจเนียจะมาซัดหน้ากลัวตอนนี้อ่าอันดับที่สองอุลตร้าแมนลูและอุลตร้าแมนกรู อุลตร้าแมนลูเป็นอุลตร้าแมนร่างรวมที่เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างสองพี่น้องตระกูลมินาโตะอย่างอุลตร้าแมนลอสโซมินาโตะคาซึมิกับอุลตร้าแมนบูมินาโตะอิซามิโดยการใช้ลูกไจโรกับคิวามิคริสตัลในการแปลงร่างส่วนอุลตร้าแมนกรูก็เปรียบเสมือนอุลตร้าแมนรูในเวอร์ชันอัปเกรดที่เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างสามพี่น้องตระกูลมินาโตะอย่างอุลตร้าแมนลอโซมินาโตะคาซึมิพี่ชายคนโตอุลตร้าแมนบูมินาโตะอิซามิน้องชายคนรองและอุลตร้าวูแมนเกโจมินาโตะอาซาฮิน้องสาวคนสุดท้องโดยการใช้ลูกไจโรและมาโคโตะคริสตัลในการแปลงร่างที่จริงไม่ว่าจะเป็นทั้งอุลตร้าแมนรูหรืออุลตร้าแมนกรูปมันควรจะนับเป็นอุลตร้าแมนตัวใหม่และเป็นหนึ่งในตัวเอกหลักนะเพราะอุลตร้าแมนร่างรวมที่ถูกนับเป็นตัวใหม่และเป็นหนึ่งในตัวเอกหลักก็มีไปตั้งสามตัวกันแล้วไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนเลเจนด์อุลตร้าแมนซาก้าและก็อุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่แต่ทางซึบุระยะผู้สร้างอุลตร้าแมนดันเสือกไม่นับไอ้สองตัวนี้เป็นตัวหลักซะงั้นเพียงเพราะถ้านับไปแล้วเดี๋ยวลอโซบลูและกรีโจที่เป็นหนึ่งใน New Generation Hero จะแปลกแยกที่สุดในบรรดา New Generation Hero เพราะไม่มีร่างสุดยอดนะสิเลยถูกนับไปเป็นร่างสุดยอดและร่างขั้นสูงสุดของลอโซบลูและกรีโจไปโดยปริยายแล้วทำไมไม่นับเป็นทั้งตัวใหม่และเป็นร่างสุดยอดไปเลยล่ะไอเซโบแต่ก็ยังหวังอีกเหมือนกันนะว่าสักวันหนึ่งทั้งอุลตร้าแมนรูและอุลตร้าแมนกรูจะถูกนับเป็นตัวใหม่และเป็นหนึ่งในตัวเอกหลักของสารบบอุลตร้าแมนในสักวันหนึ่งอ่ะที่จริงกะจะนับอุลตร้าแมนเลกะที่เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างกิงกะวิกตอรี่เอ็กออฟจีลอโซบลูกิโจไทกะไททัสแล้วก็ผมมาอยู่ในอันดับสองร่วมด้วยนะแต่ไปไปมามาไม่นับดีกว่าเพราะใน movie อุลตร้าแมนไทกะ New Generation Climax ก็ได้เปิดเผยมาแล้วว่ามาเป็นแค่อีกร่างหนึ่งของอุลตร้าแมนไทกะแค่นั้นเองก็แค่มีพลังของเหล่าอุลตร้าแมน New Gen ที่มารวมร่างด้วยจนเปลี่ยนทั้งรูปร่างเขาบนหัวแล้วก็ชื่อของตัวเองไปแค่นั้นจนเก่งเทพขนาดนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งโซล่าโซล่าหรือโซล่าเป็นอุลตร้าวูแมนเผ่าสีน้ำเงินสายวิทยาศาสตร์แห่งดินแดนแห่งแสงเนบูล่า เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เป็นเพื่อนสมัยเด็กของอุลตร้าแมนรีบูทและยังเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งอวกาศที่อุลตร้าแมนฮิคาริเป็นผู้ดูแลอีกด้วยต่อมาเธอก็ได้ย้ายไปประจำการอยู่ในทีม Galaxy Rescue Force ร่วมกับอุลตร้าแมนรีบูทเพื่อคอยพิทักษ์สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอในจักรวาลนับแต่นั้นมา ถึงแม้หน้าตาเธอจะดูเป็นตัวประกอบไปหน่อยแต่เธอก็มีบทบาทเป็นอย่างมากในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟภาคมหาภัยโซโคเค้กเราไปหาดูเอาเองในช่อง YouTube อุลตร้าแมน Official จนสมควรที่จะถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักเป็นอย่างมากเลยเพราะในบรรดาอุลตร้าวูแมนที่เป็นตัวเอกหลัก ก็มีตัวสีเงิน ตัวสีแดงและก็ตัวสีส้มกันไปแล้ว ถ้ามีอุลตร้าวูแมนสีน้ำเงินอย่างโซล่าเข้าไปด้วย ก็จะดูหลากหลายมีสีสันและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมากเลย ยิ่งอุลตร้าวูแมนที่เป็นตัวเอกหลักก็มีน้อยอีกด้วยนะแถมถึงขนาดได้ออกเป็นสินค้ากาชาปอง จี พี อุลตร้าเมดอ อี เอ็กซ์ ที่เป็นสินค้าพิเศษของทางบันไดอีกด้วยนะ ถ้าจะมาขนาดนี้ควรนับเธอเป็นหนึ่งในตัวเอกหลักด้วยนะซโบยอมใจจริงๆ ขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยในคลิปนี้ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ ห้า อันดับอุลตร้าแมนที่อยากให้ถูกนับเป็นอุลตร้าแมนตัวหลักมากมากมากที่สุด แล้วคุณอยากให้อุลตร้าแมนตัวไหนที่ไม่ได้ถูกนับเป็นตัวหลักถูกนับเป็นตัวหลักก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไม่มีอะไรฝากแล้วงั้นขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายโว้ไปละ อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน และก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ